สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะ เรื่องแรกที่ BB จะพูดถึงก็คือ วันนี้น้อง Liuyu นะคะมาอัพ IG ค่ะทุกคน แล้วรูปที่อัพในวันนี้ก็คือว้าวมาก เป็นรูปที่น้องแต่งชุดจีนนะคะ เหมือนเป็นชุดงิ้วเนาะ อยากจะบอกว่างดงามมาก งดงามที่สุดนะคะ คือสมกับที่เป็นน้องจริงๆอะ น้อง Liuyu เหมือนเป็นทูตวัฒนธรรมเนาะ น้องชอบวัฒนธรรมจีน และน้องก็บอกเสมอว่าน้องดีใจที่แฟนๆที่มาชอบน้องชื่นชอบวัฒนธรรมจีนไปด้วย และพอน้องอัพรูปนี้อะทุกคน เราว้าวมาก ชอบมาก ชอบแบบสุดๆนะคะ คือว้าวจริงๆอะ เรานะคะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยตามงานเก่าของน้องเลย เวลาที่น้องไปแสดงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยตามไปดูเลย เราก็เลยไม่ได้เห็นภาพเก่าๆเวลาน้องแสดงมากนักนะคะ แล้วพอเรามาเห็นรูปใน IG น้องอะ คือชอบมากจริงๆ ชอบจนต้องเอามาเมาส์กับทุกคนนะคะ คือชอบมากๆนะคะ งดงามสูงส่ง คือแบบโอ๊ยชอบอะ และเรื่องที่2นะคะ ที่เราจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ น้อง Liuyu กับน้อง Linmo นะคะ ไปไลฟ์เกม e-sport ค่ะ น้องๆน่ารักมาก มาอัพเหวยปอกันด้วยนะคะ แล้วก็มาอัพทั้ง2คนเลยนะคะ แล้วในไลฟ์นะคะ น้อง Linmo ก็ดีดมากทุกคน มีเต้นเลียนแบบตัวละครในเกมด้วย คือน่าเอ็นดูมาก เต้นไปด้วยหัวเราะตัวเองไปด้วยนะคะ พอเต้นเสร็จก็เขินเลยทีเดียว แล้วก็มีแอคท่าถ่ายรูปหน้ากล้องด้วยนะคะ หลายท่าเลย งานถนัดเขาเลยนะคะ Linmo อยู่ที่ไหนที่นั่นก็สดใสเสมอนะคะ แล้วน้อง Liuyu ก็หัวเราะใหญ่เลย คงแบบโอ๊ยโม่เล่นใหญ่ตลอดแต่ก็น่ารักนะคะ และเรื่องที่3ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือทาง Official ของวง INTO1 นะคะ ได้อัปเดตคลิปสั้นๆที่น้องๆไปถ่ายแบบ magazine ประจำเดือนพฤษภาคม มายั่วพวกเรากันอีกแล้วนะคะ คือไม่รู้เลยว่าควรจะมองไปที่คลิปของน้องๆคนไหนดี ตาโฟกัสไม่ถูกแล้วนะคะ ต้องดู 11 รอบนะคะสำหรับน้องๆแต่ละคน เพราะน้องๆแต่ละคนหล่อมาก คือรอเลย รอนิตยสารเล่มนี้เลยนะคะ นิตยสารเล่มแรกของน้องๆในนาม INTO1 นะคะ เทพบุตรทั้ง 11 คน ต้องเลิศมากแน่ๆนะคะ และสำหรับข่าวคราวของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้ามีข่าวของน้องๆเพิ่มเติม BB จะมาอัปเดตเหมือนเช่นเคยค่ะ และสำหรับวันนี้ BB ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ BB ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย